อะไรทุกคน กูมีอะไรที่อยากจะสารภาพไว้ก็คือ ถ้าพวกมึงเห็นในกับ EP ที่1อ่ะ มันจบที่บทที่3ใช่ไหม แต่ EP เนี้ยเปิดมาบทที่5เลยเพราะว่า บทที่3 3 3.5 4อ่ะ กูทำไฟล์หายไอ้เหี้ย เพราะกูนั่งลบคลิปไอ้เพราะว่าไอ้เครื่องกูอะเมมมันก็เต็มแล้วผมเลยไปนั่งลบพวกแบบคลิปพวกรูปภาพที่มันไม่ได้ใช้แล้วอะเดี๋ยวนะ กูเผลอไปลบไอ้วิดีโอไอ้บทที่3กับ 3.5 ไป เลยทำให้พวกนั้นอ่ะ จะไม่กลับมาอีกแล้วนะครับ คือถ้าไม่เห็นก็คือมันลบหายไปแล้วนะแต่ด่ามันง่ายอยู่ ซึ่งกูเชื่อว่ามึงน่าจะผ่านกันได้อะเอาเป็นว่าไปดูกันในคลิปเลยดีกว่าครับผม และต่อมาพวกอาชนกับซอสบาได้ทำการร่วมมือกันเพื่อจะบรรลุมกระทืบกู แต่คือพวกมึงมีแค่นักดาบกับนักธนูมาจะมาสู้กูได้ไงในเมื่อกูมีนักจอเว่กับพวกสปาร์ตันอยู่ด้วยเฮียกูก็เลยเอานักดาบมาการถ่วงเวลาเพื่อเรียกจอเว่ออกมา ซึ่งกูก็ต้องถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ จนกว่ากูจะสร้างจอเว่เสร็จ จนกูถ่วงเวลาไปเรื่อยๆจนกูสร้างจอเว่ได้แล้วแล้วกูก็ตายหานางสารพอดีกูเลยทำการสร้างจอเว่มาแล้วกูก็น่าจะเรียกกลับบ้านแหละแล้วที่คือฝั่งตรงข้ามมันไม่บุกกูกูเลยทำการเอาสร้างจอเว่มาแล้วก็ยืนเสกไม่เน้นตรงนี้แหละไอ้เหี้ยจนสุดท้ายกูก็ถ่วงเวลาได้มากพอที่จะสร้างจอเว่ถึง4ตัวแล้วนักธนูอีกเป็น8ตัวกูเลยทำการจบบ้านศัตรูแม่งเลยจะจบเกมทีจะได้เกมต่อไปไอ้เหี้ยแล้วก็ชนะ ต่อมาพวกนักธนูที่ไม่ถูกใจกับพวกนักดาบก็เลยไปจับมือพวกสปาร์ตันแทนซึ่งวิธีเล่นก็เหมือนเดิมเลยเว้ยเอานักดาบไปกวนตีฝั่งตรงข้ามแล้วก็ตายหานางสันเพื่อถ่วงเวลาให้สร้างจอเวทเสร็จแล้วก็สร้างนักธนูกับจอเวทเพื่อเอากองทัพมินเนี่ยนมาถล่มศัตรูให้จบเกมใจเหี้ยแล้วก็ชนะ ส่วนภารกิจนี้ง่ายๆเหมือนภารกิจเมื่อกี้เลยเอานักดาบมากวนตีฝั่งตรงข้ามแล้วก็สร้างจอเวทมาตีฝั่งตรงข้ามไปเลยแค่นั้นแหละแล้วพอกูตีไปได้สักพักฝั่งตรงข้ามก็ทำการส่งคนยักษ์มาเพิ่มอีก2ตัวโดยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาซ่อมไปตีป้อมศัตรูใส่ไอ้เหี้ยแล้วก็ชนะ และต่อมาก็จะมีชนเผ่าพื้นเมืองจะมาตีบ้านกูคล้ายๆกับไอ้บทที่ 1.5 แหละแต่บทนี้จะดีกว่าเพราะว่าเรามีจอเวทมหากาพย์ของเราอยู่ซึ่งวิธีชนะในด่านนี้ง่ายมากสร้างสวามาถ่วงเวลาเรื่อยๆแล้วก็เอาจอเวทมาตีมันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ตายหายเองแหละไอ้เหี้ยแล้วก็ชนะ และต่อมาจะมีพลทหารระดับสูงมาบุกบ้านกูเพราะฉะนั้นภารกิจนี้เราต้องตีป้อมศัตรูให้แตกดูที่เริ่มเกมมาก็จะทำการเอาซอสบามาทำการบุกบ้านศัตรูเพื่อถ่วงเวลาให้ฝั่งกูนั้นได้สร้างจอเวทได้เร็วที่สุดแล้วกูก็ตายหานางสันและฝั่งตรงข้ามนั้นก็ได้มาบุกกูก็เลยไปที่ต้องเอาคนเก็บแร่ไปการถ่วงเวลาฝั่งตรงข้ามให้ได้นานที่สุดซึ่งใช่มันก็ถ่วงเวลาได้ไม่นานเลยเฮียจนสุดท้ายกูก็ถ่วงเวลาได้มากพอที่กูจะมีเงินสร้างจอเวทได้ซึ่งกูก็ต้องถ่วงเวลาเพื่อให้จอเวทมันสร้างเสร็จนะครับจนกูนั้นได้เล่นวิ่งเล่นจากกับฝั่งตรงข้ามอยู่สักพักใหญ่แล้วสุดท้ายกูก็พลาดท่าโดนแปะแล้วกูก็ตายหานางสันแต่ใครส่วนพอกูได้จอเวทแล้วไอ้เฮียแล้วก็หลังจากที่กูได้จอเวทมาฝั่งตรงข้ามสู้กูไม่ได้สักคนไอ้เฮียกูเลยทำการเสกไม่เนียนแล้วก็ลุมตีบ้าแม่งเลยจะได้ไปเกมต่อไปแล้วก็ชนะ เอาละต่อมาเราจะมาลุยกันในด่านดาวหนึ่งครับผมซึ่งด่านนี้สิ่งที่เราต้องเจอนั่นก็คือพวกจอเว่กับพวกเมอร์ดิกครับผมซึ่งเริ่มเกมมาเราก็ต้องเอานักดาบของเรามาแทงผู้หญิงฝั่งตรงข้ามจากข้างหลังแล้วเราก็ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆเพื่อสร้างพวกอาร์เชดอนให้ได้เยอะสุดเท่าที่จะทำได้และถ้าเราคิดว่ากองทัพนักธนูของเราแข็งแกร่งพอแล้วก็จบบ้านศัตรูซะไอ้เหี้ยแต่ถ้าตีป้อมไปได้สักพักแล้วรู้สึกว่าป้อมมันใกล้ถึงครึ่งหลอดแล้วแนะนำว่าให้รีบหนีออกมาซะก่อนที่จะตายห่าของกูไอ้เหี้ย โดยสิ่งที่เราต้องทำไปนั้นง่ายมากก็แค่เอานักธนูยิงมันไปเรื่อยแล้วมันก็ตายห่าอะไรไอ้เหี้ยแล้วก็ชนะ
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. Oh, all these thoughts keep me up at night.